สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผม Up to You Channel กับเกม เทพยุทธสู่ซันกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะเป็นคลิปแนะนำ ดันเจียนไก่นะครับ ดันไก่ หรือชื่อในเกมก็คือไอ้ค่ายกลร้อยวิหกนะครับเวลสี่ห้า ซึ่งไอ้เจ้าดันเนี้ยมันจะให้เงินเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มันจะเปิดเป็นเวลาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ห้าโมงถึงสี่ทุ่ม นะครับ ก็อย่าลืมมาลงกันนะครับผม เพราะว่าได้เงินเยอะทีเดียว <laughs> โอเคสำหรับเทคนิคนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายครับ เพราะว่าทางตัวระบบเนี่ยได้ทำ วิธีการลงดันให้แล้ว แต่ว่ามันขึ้นไวลงไวนะครับ บางคนก็ลงมาแล้วก็ไม่สนใจอะไรนะครับ ปล่อยบอททิ้งไว้อย่างเดียวนะครับ ก็พอเราลงมาแล้วมันก็จะมียอดไก่กายซือนะครับ ตีได้สักพักหนึ่งลูกมันจะเกิดนะครับ ตอนนี้ให้เรา หยุดตีไอ้เจ้าไก่ยอดชายซือก่อนนะครับ หรือว่าไอ้ตัวแม่นะอ่ะเรียกมันเรียกมันว่าตัวแม่ดีกว่าโอเค เรามาตีลูกมันให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ตีลูกมันให้หมดเนี่ย เราตีตัวแม่มันไม่เข้านะครับ เข้าแค่หนึ่งเอง นะครับ ก็เราต้องมาจำกัดลูกมันก่อนนะครับผม ก็หากยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสกิดไอ้ตัวแม่ให้ดูนะครับ ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ขอสังเกตนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับลดลดทีละหนึ่งนะครับ ก็มาฆ่าลูกมันก่อนนะครับ <laughs> ฆ่าลูกมันให้หมด นะครับ อ่าเหลือตัวเดียว มันมีหลบด้วยนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ ก็ทางอย่างที่ว่านะครับ ทางระบบได้สอนวิธีการแล้วนะครับ แต่บางคนไม่ได้สนใจนี่ครับ มันจะขึ้นมาครับ ฝูงไก่น้อยหนีไปแล้ว โลไก่ได้อ่าสลายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เห็นไหมครับ damage ก็จะกลับมากลายมาเป็นปกตินะครับ ก็เทคนิคก็มีประมาณนี้ครับ เราไปดูกันว่า จะใช้เวลานานแค่ไหน เชิญชมครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆกับดันเจียนค่ายกลร้อยวิหกนะครับหรือว่าดันไก่ ก็ลงไปแล้วก็อย่าบอดทิ้งไว้ครับก็อ่านรายละเอียดนิดนึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ